สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ ตัวนี้เป็นงานเปลี่ยนแบตเตอรี่เนาะ เปลี่ยนเซลล์นะครับ เปลี่ยนไส้นี้เนาะนะฮะ ก็ เป็นสว่านเนาะ เป็นสว่านหรือเป็นอุปกรณ์ อะไรก็ได้เนาะนะครับ ที่ใช้แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบบหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นช่างพี่ช่างนะครับ ช่างต่อเติมนะ อันนี้ช่างผู้รับเหมาต่อเติมนะครับ เคยมาทำงานให้ ต่อเติมที่บ้านผมนะครับเนาะ แล้วก็ แกให้ผมลองก้อนหนึ่งนะครับ วันนั้นให้แกให้ผมลองทำก้อนหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ผมเปลี่ยนให้พี่เข้าไปเนาะ ก็ใช้งานได้ดีเลย พี่บอกว่าคือดีอ่ะนะครับ คือก้อนหนึ่งเนี่ยเขาบอกอย่างนี้นะ คือผมฟังมานะ คือก้อนหนึ่งเนี่ย ขึ้นหลังคาทั้งวันเนี่ย ไม่หมด เขาบอกอย่างเงี้ย เนี่ยก้อนเดียวนะ ที่ทำไปใหม่นะ แต่ว่าอันที่แบบว่าที่เขาคู่ตัวมานะ เขาบอกว่าพักเดียวอ่ะ เรียบร้อยบอกเงี้ย ถึงแม้ว่าจะซื้อก้อนใหม่มานะครับ คือซื้อแบบเป็นชุดมานะครับ ก็ ไม่เหมือนอันที่เราเปลี่ยนเซลล์ไปนะครับผมนะฮะ ซึ่งเขาบอกเลยว่าดีกว่านะครับ รอบนี้มาเนี่ย ตอนแรกอะให้ผมลองไปแค่ไปลองไปแค่ชุดเดียวนะครับ ก็คือเอามาให้ผมลองเปลี่ยนดูลองดูสักหน่อยช่างโต้งคือก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ ผมก็ลองเปลี่ยนให้พี่เขาดูนะครับ ก็ลองดูว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับ ก็บอกผมก็บอกพี่ๆกันไปว่าพี่เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมทำให้ละกันเพราะว่าจริงผมมีเครื่องบัตรกีผมมีเครื่องสปอร์ตนะฮะแล้วผมก็มีตัวแบตเตอรี่นะครับนะฮะที่ผมสั่งมานะครับจากโรงงานเนาะแบตเตอรี่เนาะนะฮะตอนนี้ผมก็เลยทำให้พี่เขาลองไปหนึ่งอันนะครับตอนนี้พี่บอกว่าพี่ขนมาเลยนะครับ อันนี้ของพี่เขาคนเดียวเลยนะ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 6 ก้อนนะครับ อันนี้คือของพี่ช่างต่อเติมคนเดียวเลยนะครับ ผมก็ค่อนข้างบอกว่า ค่อนข้างดีเลยอะนะครับเนาะคือถึงแม้ว่าจะซื้อมาใหม่ ก็ไม่ดีเท่าอันนี้นะครับเนาะก็เดี๋ยวอันนี้เป็นคลิปที่ผมมารายงานเนาะเดี๋ยวผมจะมีคลิปวิธีการเปลี่ยนเนาะจริงๆผมเคยทำคลิปวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนเซลล์แบตเตอรี่แล้วนะครับเนาะนะเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมทำให้ใหม่เนาะนะฮะแต่อันเนี้ยอันนี้มาให้ดูนะครับ คือมายืนยันว่า confirm ว่าดี โคตรดีดีกว่าซื้อมาอีกนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ จริงๆแล้วมันมีให้เราตัวเลขให้เราเห็นนะ เดี๋ยวผมดูนะ อย่างตัวเนี้ยอันเนี้ยนะครับเนี่ยมันจะเขียนว่านี่นะฮะ2,000 mAh นะครับ อย่างเนี้ยอย่างก้อนเนี้ยอันนี้ค่อนข้างดีนะ มี 2,000 นะครับ เขียนว่า 2,000 อย่างอันเนี้ย ก็จะประมาณ1,000 mAh 1,500 1,800 mAh นะครับ แต่ว่าปกติที่เราใช้จะเป็นเกรดพรีเมียมเนาะ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 3,500 ประมาณนี้นะครับ 3,000 3,500 3,800 mAh นะครับ ที่เราใช้เนาะ ก็เคลมอยู่ที่ 3,000 แล้วกันนะครับ แต่ปกติจะสูงกว่านั้น แล้วแต่บางล็อตนะครับ ที่ผมได้มา บางทีก็อาจทะลุไปถึง 3,800 3,500 3,800 นะครับเนาะนะฮะนี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่สำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้แบตเตอรี่นะครับ เช่นสว่านไฟฟ้าอะไรอะมีสว่านไฟฟ้ามี เครื่องตัดหญ้า แบบไฟฟ้าแบบไร้สาย คืออุปกรณ์ช่างหลังๆเนี่ยทุกตัวเลยอ่ะเขาทำมาเป็นไร้สายหมดเลยนะครับ ซึ่งมันก็ต้องพึ่งพาแบตเตอรี่ตัวนี้เนาะยังไงก็เดี๋ยวผมทำคลิปวิธีการเปลี่ยนให้ละกัน แต่สำหรับท่านใดเพื่อนๆท่านใดพี่ๆท่านใดนะครับ ที่แบบไม่อยากเปลี่ยนเองอ่ะอยากส่งมาให้ช่างโต้งเปลี่ยนเนี่ยก็ทักมานะครับเนาะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ แกะมาอย่างนี้ยิ่งดีเลยง่าย อันนี้แกะนี่พี่ก็แกะมาให้เลย ผมว่าเปลี่ยนแป๊บเดียวเสร็จเลย แต่ว่าก่อนที่ผมเปลี่ยนมันต้องมีการชาร์จ balance นิดนึงนะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่เนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับมีต้องชาร์จ balance ก่อนต้อง test แบตก่อนนะครับนะฮะอันเนี้ยเรียบร้อย นี่ confirm นะ อันนี้คือยอดนะ ตอนแรกมาลองแค่ก้อนเดียวตอนนี้มาขนมาหมดเลย มีเท่าไหร่ขนหมด เดี๋ยวบอกเดี๋ยวมาอีกนะครับ เพราะว่าส่วนมากช่างผู้รับเหมาต่อเติมก็เวลาขึ้นหลังคาก็เป็นพวกนี้หมดแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าถ้ามีทรงมีสายมันก็ลำบากนะครับเนาะ โอเคนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ